สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผมครับบ่าวบอมคนมักรถ พาพี่น้องท่านผู้ชมครับ มาดู เจ้า sumitomo ครับโอ้รุ่นเก่าครับพี่น้อง หลายปีแล้วครับคันนี้ น่าจะเป็นรุ่นแรกๆครับของ sumitomo เลยครับคันนี้ ถึงจะเก่าแต่ก็ใช้ดีครับพี่น้อง ตักดินใส่เจ้าอีซูนะครับ145ครับคันนี้ 6BB ยาง825ครับ โอ้บีบแต่ใส่กันสนั่นเลยพี่น้อง ใบแท็กใหญ่นะครับ แมคโครคันนี้ roller กี่ตัวน้อยเนาะ1 2 3 4 5 6 7ตัวครับ roller 7ตัว ใบแท็กน่าจะ70เซนครับ โอ้ใบแท็กยังเหลือเต็มเลยพี่น้อง บุงกี5ฟันครับ มีแอร์นะครับคันนี้ <laughs> เห็นแก่ๆเก่าๆแบบนี้มีแอร์นะพี่น้อง มาดูการออกบ่อครับพี่น้องของเจ้าอีซูครับ145คันนี้ โอ้ควันขาวมาเลยครับ ไหวบ่ได้เนี่ย ไปแล้วครับ